ในสนามบิน พวกเขามักจะขอให้คุณนำแล็ปท็อปออกจากกระเป๋าเป้ แล้วใส่ลงในถาดแยกต่างหากขณะผ่านจุดตรวจความปลอดภัย แล็ปท็อปมีความหนาแน่นสูง และเอ็กซเรย์ไม่สามารถมองทะลุได้ คุณจึงอาจซ่อนบางสิ่งที่เป็นอันตรายไว้ในนั้นได้ ถ้าเอามันออกมาแล้ว แยกเอาไว้ต่างหากในถาดแยก มันเป็นการง่ายกว่าสำหรับเครื่องสแกนในการตรวจจับอันตราย โดยปกติข้อความที่คุณส่งโดยใช้ iMessage จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ดูสิ คราวนี้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียว ไม่ต้องตื่นตระหนกไป มันไม่ใช่เพราะว่าผู้ใช้บล็อกคุณหรืออะไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงแค่คุณส่ง SMS ปกติ ไม่ใช่ iMessage iMessage สามารถส่งถึงผู้ที่เป็นเจ้าของอุปกรณ์ของ Apple เท่านั้น ดังนั้นหากผู้รับไม่ได้ใช้ iPhone พวกมันทั้งหมดจะเป็นสีเขียว อีกเหตุผลหนึ่งที่โทรศัพท์ของคุณอาจเลือกส่ง SMS ก็คือ iPhone ของคุณไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ในขณะที่ iMessage ใช้ผ่านเว็บ SMS ใช้สัญญาณมือถือ แจ็คที่คุณใส่ในอุปกรณ์ของคุณมีวงแหวนพลาสติกเล็กๆ ติดอยู่ตรงส่วนต่างๆ ที่แยกกัน ส่วนเหล่านี้เรียกว่าพิน และแต่ละส่วนมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน ปลั๊กแต่ละตัวจะมีวงแหวนพลาสติกอย่างน้อยหนึ่งอัน เนื่องจากปลั๊กใดๆก็ตามต้องแยกออกเป็นพินอย่างน้อย 2 พิน หนึ่งในนั้นมีอยู่เพื่อปิดกั้นการรบกวนใดๆ และอีกอันหนึ่งเพื่อส่งสัญญาณ ตัวอย่างเช่น หากหูฟังของคุณมีวงแหวนหนึ่งวงและสองส่วน แสดงว่าเป็นการเล่นเสียงแบบโมโน พวกมันส่งเสียงเดียวกันไปทางหูขวาและหูซ้ายของคุณ หากมีวงแหวน2วงและ3ส่วน แสดงว่ามี1ส่วนพื้นฐานที่ป้องกันเสียงรบกวน และอีก2ส่วนสำหรับหูข้างใดข้างหนึ่ง วงแหวน3วงและ4ส่วน หมายความว่าคุณมี1ส่วนพื้นฐาน 2ส่วนสำหรับหูทั้งสองข้าง และส่วนสุดท้ายคือพินไมโครโฟน ผมพนันได้เลยว่าคุณไม่เคยแม้แต่จะสังเกตเห็นแน่ๆ แต่บัตรเครดิตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของธนาคารหรือประเทศใด มีขนาดเท่ากันทั้งหมด บัตรเครดิตใบแรกที่ออกในปี 1958 ออกโดยธนาคารแห่งอเมริกา และต่อมาได้มีการกำหนดมาตรฐานสากลสำหรับผู้ออกบัตรทุกรายทั่วโลก โดยมาตรฐานกำหนดทั้งสัดส่วนและความหนาเอาไว้ นกหวีดสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แม้พวกมันจะไม่มีลูกบอลอยู่ข้างใน ใช่ นกหวีดมีมันนะ นั่นเป็นเพราะถึงแม้จะมีเสียงโดยไม่มีลูกบอล แต่เสียงที่มันสร้างขึ้นนั้นแบนมาก และไม่สามารถจำแนกความแตกต่างได้ดีพอ เมื่อคุณเป่า ลูกบอลจะเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆข้างใน สร้างระดับเสียงที่แตกต่างกัน และทำให้เสียงนั้นชัดเจนขึ้น ยีนมีหมุดโลหะอยู่ตั้งแต่ถูกประดิษฐ์ขึ้น จาคอบเดวิส ชายผู้ทำกางเกงยีนตัวแรก ได้เพิ่มหมุดทองแดงตรงจุดที่กางเกงมักจะขาด เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น ทุกวันนี้หมุดเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่อการตกแต่งมากกว่า เพราะทำให้ยีนดูมีลักษณะแบบดั้งเดิม และมีความโดดเด่น ลูกบาสเกตบอลมีตุ่มเล็กๆ อยู่ทั่วพื้นผิว และทำหน้าที่เป็นจุดเสียดสี สิ่งสำคัญคือลูกบอลนั้นจะไม่หลุดมือ มันมีหลายครั้งที่พวกเขาเล่นบาสเกตบอลด้วยลูกฟุตบอล พื้นนั้นลื่นมาก และมันเล่นไม่ได้ เพราะคุณต้องระวังในการทำให้ลูกบอลไม่หลุดมือไป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องออกแบบใหม่ ยิ่งวัตถุมีจุดสัมผัสบนพื้นผิวหนึ่งมากเท่าใด ก็ยิ่งมีความเสียดทานมากขึ้น และโอกาสที่วัตถุจะลื่นและหลุดออกจากมือก็น้อยลงด้วย นั่นแหละคือเหตุผลที่ลูกบอลมีตุ่มพวกนั้นเอาไว้ รูที่ปลายด้ามจับกระทะไม่ได้มีแค่ให้คุณแขวนได้ง่ายเท่านั้น คุณยังสามารถเสียบช้อนสำหรับทำอาหารไว้ในขณะทำอาหารได้อีกด้วย มันจะถูกเสียบไว้เหนือกระทะและซอสจะไม่หกเลอะเทอะ เพียงแต่อย่าลืมเคาะซอสหรืออาหารออกก่อน เพื่อไม่ให้ไหลลงไปถึงด้ามช้อน คุณเปิดดูเครื่องล้างจานในขณะที่ทุกอย่างแห้ง ภาชนะพลาสติกของคุณกลับเปียกอีกแล้ว ดูเหมือนว่ามันไม่มีวันแห้งเลย และนั่นเป็นเรื่องจริง สาเหตุนั้นเป็นเพราะวัสดุของมัน จานร้อนขึ้นและเย็นลงอย่างช้าๆ ดังนั้นน้ำที่เหลือจะระเหยและแห้งได้ง่าย เมื่อคุณนำภาชนะพลาสติกเหล่านั้นออกมา มันเย็นลงเร็วเกินไป ดังนั้นน้ำจะไม่แห้งไปจากพื้นผิวและคงอยู่ตรงนั้น แหล่งน้ำอีกที่หนึ่งคือถ้วยคว่ำที่เก็บน้ำไว้ด้านบน แต่คุณเคยสังเกตไหมว่าถ้วยมีร่องอยู่ด้านล่าง พวกมันทำหน้าที่เป็นที่ระบายน้ำในเครื่องล้างจาน ใช่แล้วถ้วยเหล่านี้ไม่สะสมน้ำในเครื่องล้างจาน มาดูอลูมิเนียมฟอยล์กัน ด้านหนึ่งจะเป็นมันเงาเสมอ และอีกด้านจะทึบ เวลาที่ผลิตฟอยล์พวกเขารีดมันด้วยลูกกลิ้ง มันบางมากจนลูกกลิ้งทำมันฉีก ดังนั้นพวกเขาจึงรีดทีละ2ชั้น ดังนั้นด้านที่หันเข้าหาลูกกลิ้งจึงยังคงเงา ส่วนตรงที่อยู่ตรงกลางจะทึบ เราพูดตลอดเวลาว่า 2 AM และ 2 PM โดยไม่ได้คิดเลยว่าทำไมถึงต้องเป็น2ตัวอักษรนี้ มันเป็นภาษาลาติน ซึ่งยังมีคำย่ออื่นๆมากมาย AM ย่อมาจาก Ante Meridiem ซึ่งแปลว่าก่อนเที่ยง PM ย่อมาจาก Post Meridiem ที่แปลว่าหลังเที่ยง เช่นเดียวกับปอนด์ซึ่งใช้คำว่า IB จากวลีภาษาลาตินว่า Libra Pondo ที่นั่งในโรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่เป็นสีแดง และเหตุผลไม่ใช่เพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้น แต่ค่อนข้างตรงกันข้าม ในสภาพแสงน้อย สีแดงเป็นสีแรกที่จางหายไปในดวงตาของเรา และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการในโรงภาพยนตร์ เพราะมันจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหน้าจอ นอกจากนี้อีกเหตุผลหนึ่งคือโรงภาพยนตร์ได้รับแรงบันดาลใจจากโรงโอเปร่าอิตาลีที่หรูหราด้วย เคยสงสัยไหมว่าทำไมตัวละครดิสนีย์จำนวนมากจึงสวมถุงมือสีขาว ย้อนกลับไปตอนที่ภาพยนตร์แอนิเมชันเป็นภาพขาวดำ การสวมถุงมือสีขาวให้ตัวละครเป็นวิธีที่จะทำให้มือโดดเด่นกว่าส่วนอื่นๆของร่างกาย จากนั้นแอนิเมชันก็พัฒนา แต่ถุงมือยังคงเป็นประเพณีของดิสนีย์ แต่มันก็มีเหตุผลอื่นด้วย มือมนุษย์ทำให้ตัวละครสัตว์มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์และดูคุ้นเคยมากขึ้น นอกจากนี้ถุงมือเหล่านี้ยังทำให้ดูเคลื่อนไหวได้ง่ายกว่า ซึ่งทำให้กระบวนการสร้างเร็วขึ้น แมวมักจะถูร่างกายกับขาของคุณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมพวกมันถึงทำอย่างนั้น ด้วยวิธีนี้พวกมันส่งกลิ่นของตัวเองมาสู่คุณ โดยเป็นการทำเครื่องหมายว่าคุณเป็นอาณาเขต และเป็นมนุษย์ของพวกมัน นอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณของความรัก การทำเช่นนี้แสดงว่ามันยอมรับให้คุณได้ใกล้ชิดกับมัน สงสัยไหมว่าทำไมการตบแมลงวันถึงยากจัง สำหรับแมลงวันเราคือสล็อตนั่นเป็นเพราะพวกมันมองเห็นสิ่งต่างๆในแบบ slow motion เมื่อเทียบกับเรา แต่ละสายพันธุ์มีการรับรู้ความเร็วที่แตกต่างกัน ความเร็วที่เราเห็นสำหรับเต่าจะเร็วขึ้น 2 เท่า และสำหรับแมลงวันจะช้าลง 4 เท่า ลองเปิดวิดีโอด้วยความเร็ว 0.25 แล้วจินตนาการว่ามีคนเดินเข้ามาใกล้คุณด้วยความเร็วเท่านี้ นั่นเป็นวิธีที่แมลงวันเห็นคุณ ใช่ มันมีเวลามากพอที่จะหนีเรายังไงล่ะ ป้ายจราจรมีรูปร่างและสีต่างกัน เพื่อส่งสัญญาณไปยังสมองของคุณ รูปทรงวงรีมีความเป็นมิตรมากกว่า ส่วนรูปทรงสี่เหลี่ยมนั้นดูคุ้นเคยและปลอดภัยมาก ดังนั้นพวกมันจึงดูเป็นอะไรที่ควบคุมได้ สามเหลี่ยมแสดงถึงความไม่มั่นคง ดังนั้นจึงมักเป็นสัญญาณเตือน และสุดท้ายป้าย stop เป็นรูปแปดเหลี่ยมพิเศษ มันไม่ธรรมดาและแปลกตาที่สุด มันมีไว้เพื่อดึงความสนใจของคุณไปที่มัน เมื่อรวมกับสีแดงแล้ว สัญลักษณ์นี้จึงโดดเด่นที่สุด ตามจุดประสงค์ของมันนั่นแหละ ทางเท้าบางแห่งมีแผ่นเล็กๆ ซึ่งเราไม่ได้สนใจพวกมันมากนัก แต่สิ่งเหล่านี้สำคัญมากสำหรับผู้พิการทางสายตา พวกมันเตือนถึงความลาดชันที่นำไปสู่ทางข้าม นอกจากนี้ยังมีอีกหลายรูปแบบที่เป็นสัญญาณบอกถึงสิ่งที่แตกต่างกันไป เมื่อพูดถึงเกรดโรงเรียน A B C D และ F แล้ว E ล่ะ หายไปไหนกัน ระบบการให้คะแนนที่ทันสมัยมีขึ้นตั้งแต่ปี 1897 ในตอนแรกมันเป็นตัวอักษรจาก A ถึง E A หมายถึงยอดเยี่ยม B คือดี C คือปานกลาง และ D คือผ่าน ต่ำกว่านั้นคือ E หรือตก ซึ่งมักจะสับสนกับคำตรงกันข้ามอย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นไม่นานจึงมีการเปลี่ยนเป็น F ซึ่งหมายถึงตกแทน ซึ่งเข้าใจง่ายกว่ามาก